ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเบสเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมไซตามะนะครับ เอ้า
อยู่กับผมนะ
มันเป็นเกมใหม่นะครับ
เฮ้ยผมค้าง
คนดูน้องผมก็ stream เหมือนกันนะ
คนดูคนดู คนดูดูดิเน็ตผม ping อะคนดู
ครับมาดิ
ผมตายขอโทษนะครับคนดู
เฮ้ ย
เน็ตผมไม่ค่อยดีครับผม
โอ้โห
อันนี้ผมก็ล่องหนได้ไงคนดู
นี่เป็นไงคนดู เป็นไง
ล่องหนได้ไงคนดู
เป็นไง น้องผม stream เสียงดังมากเลยคนดู โอเค โอ้ผมข้ามได้แล้วคนดู นี่ อุ้ยคนดูมันเป็นเกมใหม่อ่ะ ผมยังไม่เคยเล่นเลยครับ
เติบที่เส้นนี้
ครับ ขอบคุณสำหรับ10ผู้ติดตามด้วยนะ ขอบคุณมากเลยนะที่ติดตามผมนะ อ้าวแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปตัดคลิปก่อน
黒崎君にとって朽木
ครับ มันให้กดอะไรผมก็กดไปก่อนนะ เพราะว่าผมเล่นไม่เป็น
ขอโทษนะครับ ผมไม่ระวังตัวเองครับ
คนดูเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงน้องผม
ไม่ระวังตัวเองครับผม
<laughs>
อย่างโคตรแหบเลยครับ
เป็นไงคนดูเป็นไง น้องผมมัน stream กับผมอะ มัน stream แทรกกันนะ
ขอบคุณฮะ
ผู้ใดนอนน้ำปูมันน่ะ ไอ้เว็บบ่ นอนบ่
บอก
ยันผีบ่
คนดู
บ่ผีหลอกไอ้ไน
เฮ้ยคนดูน้องผมมัน ให้คนดู
とにかくなんでここにいんだよ。
ด้วย ต้องกลับไป stream Free Fire ใช่ไหม
ソウル ソサエティとかいうとこに帰ったんじゃなかったのか。
คนดูคือแบบ
โอ้ คนดูขอโทษครับคนดู
あそこへ帰れるのは死神だけだ。
คนดูคือ
ขอโทษครับ
今の私にその術はない。
ผมลง TikTok อะ คอมเมนต์อะ
昨夜、
คือ
私の死神としての力は
บางทีคอมเมนต์อะ ก็บอกว่าผมไก่
ほとんど貴様に奪われてしまう。
ซึ่งก็ก็อย่างนั้นแหละไก่แต่บาง
おかげで
ก็อย่าง
คนมัน
私はこのような義骸に頼らざるを得
นั้นเลย ที่ผมโดนด่าทุก stream เลยอ่ะ
<laughs>
จังเห็นมากเลยอ่ะ
ผมเจอตัวอะไรอะ
ทุกคนทุกคน เฮ้ยมีตัวมีตัว
โอเค
ยิงมาเลยยิงมาเลยเพื่อนยิงมาเลย
ตอนนี้น้องผมก็มา stream Free Fire นะ
อย่างนั้นแหละเพื่อนอย่างนั้นแหละ
ไปติดตามช่องน้องผมได้นะ
อย่างนั้นแหละเพื่อน เพื่อนจุ๊บก่อนนะเพื่อน
ใครที่ติดตามผมมานะ
เพื่อนจุ๊บก่อนนะ ก่อนได้นะ
มาดิ
เพื่อนเราขอสองพวงเพื่อน เพื่อนเราขอสองพวงได้ไหม
อุ้ย
เบอร์สองเราขอสองพวงได้ไหม
อุ้ย คนดู
เบอร์สองเราขอสองพวง
มันตายเร็วจังอ่ะคนดู
เราขอสองพวงนะเบอร์สอง
คนดูมันตายเร็วจัดเลย
ทำไมมาตายจัด
พี่เกมหน้าเล่นได้ไหมพี่
มันตายเร็วจัดเลย
เล่นได้ไหมพี่เกมหน้า
เฮ้ย
เกมหน้าเล่นได้ไหมพี่
傷つける相手を間違えたの。
เล่นกับมันได้อยู่ คนดูผมเจอ3ตัวจะไหวไหมเนี่ย
ดูดิทุกคน ผมไม่น่าเลยอ่ะ
ผมเจอ3ตัวว่ะคนดู
ผมไม่น่าเลย
ผมเจอ
คนดู
คนดูผม reload skill อยู่ ไม่ ไม่
เอาแล้วซองพวงหายไปไหนอ่ะ
โอ้โห
เอาเพื่อน
นี่ครับ
โอ้โหเพื่อน
อุ้ย
โอ้เพื่อน
เราชนะแล้วเหรอคนดู บ้านเดี๋ยวผมไป stream Free Fire ต่อนะ คือผมไม่อยาก ทำคลิปอื่นนะเพราะว่ามันจะโดนแบนนะถ้าทำคลิปหลายๆคลิปต่อวันนะ ผมออกไปเล่นกับน้องผมดีกว่า อุ้ยไม่เอา
แป๊บนึงครับพี่ชาย
นี่เดี๋ยวผมเข้าเกมนี้ใหม่
มันดังพี่ชาย
黒崎一護15歳、
น้องผมมันกำลังเล่นอยู่อย่างเมามัน
現在死神業代行。
อุ้ย อัพขั้นได้แล้ว
อะไรหรอพี่
อัพขั้นแล้ว อัพเกม ดู ตอนนี้ผมก็เป็นเพนะ อุ้ย ปีศาจอะไรเนี่ยคุณดู ไม่
คนดูจะตัวคนดู
井上の兄貴が俺を。
คิดว่าผมไหวหรือไม่ไหว
わからぬ。だが
ไหวกดหนึ่งไม่ไหวกดสอง
この間貴様を襲ったホローからして、どうやら姿を見せない強力なホローが
คุณรู้คิดว่าผมฆ่าตัวนี้ได้ไหม
貴様の霊魂を食いたがっているようだ。
ถ้าฆ่าได้กดหนึ่ง ถ้าฆ่าไม่ได้กดสอง
憂いてる暇などないかもしれん。あの女が
บอกนะดูนะ อัดคลิปอยู่นะ
危ない。
ホローが肉親を襲う。
เดี๋ยวคนดู
本当にお兄ちゃんなの。
ผมข้ามเลยดีกว่านะ ไม่อยากดู
เอาดิคนดู เอาคนดู
染めの舞、突きしろ。蒼天騎手。
นี่ครับคุณดู ดูผมนะครับคุณดู
โอ้ ทำไมมันกระจอกอย่างนี้อ่ะ ทำไมมันกระจอกจังเลยอ่ะคนดู
มาดิ
โอ้ดึงผมแล้ว
動きはもう読めたぜ。
แค่กูยังสตรีมอยู่วะแม่ง ดูดิคุณดู
ครับ
ผมชนะว่า
ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ครับขอบคุณครับ